โลกใบที่3ของพรโผล่อีกหนึ่งรายแล้วค่ะ คือคบซ้อนระหว่างช่างกิตแล้วก็คุณใหม่ผู้เสียชีวิตนะคะ ซึ่งคนเนี้ยคุณเอกชัยเนี่ยเขาบอกเขาช็อกเหมือนกันนะ เพิ่งจะรู้ว่าพรมีผัวแล้ว แล้วก็โดนพรจีบก่อนด้วย แถมเคยไปนอนที่บ้านพรด้วยค่ะ จากที่ตำรวจจับกุมช่างกิตนะคะหนึ่งในทีมอุ้มฆ่านายธนาสารหรือว่าคุณใหม่เนี่ยก็คือเป็นหนุ่มโรงงานแล้วนำศพไปทิ้งไว้ข้างทาง บริเวณเลียบมอเตอร์เวย์จังหวัดฉะเชิงเทราค่ะ ช่างกิตก็ให้รับสารภาพนะคะบอกว่าเนี่ยให้การรับสารภาพเลยผมเนี่ยก่อเหตุทั้งหมดจริง จากการตรวจสอบของตำรวจนะคะก็คือเหมือนทราบมาว่ามีผู้ก่อเหตุร่วมกันทั้งหมด4คน แล้วความคืบหน้าล่าสุดเกี่ยวกับเรื่องนี้ค่ะ มีตัวละครโผล่มาอีกหนึ่งตัวก็คือคุณเอกชัย คุณเอกชัยเนี่ยเขาบอกว่าเขาเนี่ยคือชายอีกหนึ่งคนที่กำลังคบหานางสาวพรนอกเหนือจากผู้ตายก็คือคุณใหม่ แล้วก็นอกเหนือจากคุณกิตที่โดนจับนะคะ ซึ่งนายเอกชัยเนี่ยบอกว่าไม่รู้มาก่อนเลยว่าพรมีสามีแล้ว หลังเกิดเหตุมีเพื่อนทักแชทมาบอกว่าเฮ้ยเห็นแฟนเนี่ยหรือว่านางสาวพรเนี่ยมีข่าวว่าสามีเขาโดนฆ่าตายนะ ซึ่งตอนนั้นคุณเอกชัยงงมากตัวเองคบหากับนางสาวพรเนี่ยมา3เดือนแล้ว นางสาวพรมาจีบก่อน แล้วยังเคยไปนอนที่บ้านของนางสาวพรด้วย ซึ่งนางสาวพรเนี่ยบอกว่าอยู่กับพ่อ แต่ว่าก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าพรมีสามีแล้วไม่ได้มีความรู้สึกแบบนั้นเลย คือไม่รู้นะคะ แถมไม่ดูเจ้าชู้ด้วยดูไม่เจ้าชู้ แล้วสิ่งที่หนึ่งที่แบบว่าเขาไม่ให้ดูคือโทรศัพท์ ผู้หญิงเนี่ยจะไม่ให้ดูโทรศัพท์เลยคุณพรไม่ให้ดู แต่เมื่อไปเห็นข่าวเนี่ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองช็อกแล้วก็สงสารคนตายมากๆเลย หลังจากนี้ไม่เอาแล้วขอตัดเลย แล้วก็จะไม่ไปยุ่งวุ่นวายอีกค่ะ